ข้อเสียของความอ้วนที่คนส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ บางคนอยู่กับความอ้วนมา ห้า ปี สิบ ปี โดยที่ตัวเองเนี่ยไม่รู้เลยว่าอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพในอนาคตอย่างมาก บางคนอ้วนแล้วอาจจะยังไม่รู้ตัวก็ได้จะวัดยังไง วัดโดยการที่คุณเนี่ยมีรอบเอวเกิน สามสิบห้า นิ้ว ซึ่งมันจะทำให้คุณเนี่ยมีเซลล์ไขมันที่มากเกินความจำเป็นของร่างกาย เขาพบว่าหากมีไขมันที่อยู่ในช่องท้องเยอะๆเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกายเลยนะ พอเกิดการอักเสบขึ้นปุ๊บ ถ้าเป็นที่ผิวหนังจะสังเกตได้ง่ายๆเลย มันจะเหมือนมีคราบขี้ไคลที่ขัดไม่ออก มักพบได้บ่อยบริเวณที่คอ หรือในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า acanthosis nigricans ข้อต่อไปเมื่อเราเริ่มอ้วนขึ้นแล้วเนี่ยเขาพบว่าระดับน้ำตาลของเราเนี่ยจะสูงขึ้นง่าย โดยเฉพาะน้ำตาลสะสม ข้อสุดท้ายถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอ้วนเรื้อรังไปนานๆ มันจะไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบที่ผนังของหลอดเลือด พอมีการอักเสบตรงเนี้ยเรื้อรังไปนานๆ มันก็เลยทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยแข็งตัว ทำให้บางคนเป็นโรคหัวใจตีบ เป็นโรคหลอดเลือดในสมองตีบ หรือทำให้เป็นอัมพฤกษ์ได้ ดังนั้นพอคุณรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย ความอ้วนไม่ได้เพียงทำให้คุณภาพลักษณ์ดูไม่ดีใส่เสื้อผ้าไม่สวย แต่ยังทำให้เกิดโรคเรื้อรังหลายๆโรคตามมาด้วย ใครก็ตามที่อยากลดความอ้วนจริงๆ ถ้าใช้สูตรหมอเฟิร์นเลยนะ ก็จะเน้นที่คุมอาหารแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกกำลังกายแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วก็ให้คุณไปพักผ่อนให้เพียงพอ สาม ขั้นตอนแค่นี้ง่ายๆ แต่ถ้าใครที่สนใจอยากได้ความรู้เกี่ยวกับการลดพุงลดความอ้วนเพิ่มขึ้นเนี่ย หมอเฟิร์นเขียนไว้ในหนังสือ อีบุ๊กที่ชื่อว่า เก้า ไอเดียลดพุงป่อง ถ้าสนใจสามารถทัก inbox หรือกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์พิมพ์เลขเก้าไปคุยกับทีมงานได้เลย ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง รักทุกคนค่ะ